เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 150 บาร์ค่ะ มีระบบออโต้ค่ะ มีมอกด้วยค่ะ ปล่อยค่ะ ตัดนะคะ ยิงค่ะ 150 บาร์มาตรฐานมอกค่ะ ปล่อยค่ะ ตัดนะคะยิง ส่งงานลูกค้าพัทยาค่ะ เซตเครื่องฉีดน้ำตัวที่2ค่ะ ระบบออโต้ 150 บาร์ค่ะ ปล่อยค่ะ ตัดนะคะ ยิงค่ะ ส่งงานพัทยาเครื่องฉีดน้ำ 150 บาร์ 2 เครื่องค่ะ ถังโฟม 80 ลิตร 2 ใบ แล้วก็ปั๊มลม 1 ตัวค่ะ ปล่อยค่ะ ตัดนะคะ ยิงค่ะ น้ำเยอะนะคะ ปั๊มรุ่นนี้น้ำออก 10 ลิตรต่อนาทีค่ะ